สาวอุบลคนผู้น้อย ยัง หวังคอยแห่งใจพระไม่ทานให้ย่อ ยืม เห็นแฟนมาพาใจซื่นวันเหลือคืนยังคือพ่อเคยย่อยองดอกว่าดี ขิมทักนพรซื้อนี้แฟนน้องพี่อย่าลืมลง ฉันยังคงอ่อนเยาว์ประสบการณ์ยังน้อย ปีนี้มาขอหอยน้ำห้อยพวกรุ่นพี่ ขอวอนทานจงปานี้ อย่าสิไลละทิมให้ขิมน้อยได้อย่างน้ำให้ซอยสู้ซอยคำลิงลำบัดเผยก่อน ทักนพรกราบลงตา ให้ฮักนางในเด้อทาน เสียงบ่หวานคือตาลอ้อยยังหวังคอยอยากดังดอง สิบนิ้วกราบขมาลง ให้ส่งเสริมน้อยน้อง ยามลำลองดอกกลมแฟนเอ่ยพี่น้องเอ่ย สุดาพายถุงเปยืนลังเลบ่หูเหตุไผอัดเขียดแข้งหัวพังขัวใหม่แผ่นกระดาน สุดามาเยี่ยมบ้านมันต้องผ่านสะพานขัว เห็นแต่ฝูงควายงัวพาลอยในน้ำโตบ่หารลอยขามสิถามไผให้หูนอ ลูกบ่มีแม่พอมาหาหลักแผ่นใหม่ มันเก็บไว้ถ่าเฮ็ดลงมันบ่หือเบิ่งดูล่ะพี่น้องจักแม่นไผมันมาอัดทางเที่ยวไปมาเดี๋ยวนี้คนสิขามเมื่อบานกะขามไปบ่ได้
เป็นจังไดลูกหลาเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยมาบอกบ่มวนแท้
เอาพ่อลุงหวัดดีจ้า
ไหว้พระลูกหลาเอ้ย
มันก็จำเป็นเนาะพ่อลุงก็เจ้าแม่นไผแม่มาอัดทางเที่ยวบ้านหนู
โอ้ความไปบ่ได้
แม่นจ้าขวมไปบ่ได้
เป็นจังไดคือว่าไปอยู่โรงเรียน
หนูไปอยู่โรงเรียนแล้วล่ะจ้า แต่ว่าศุกร์เสาร์กับบุญออกพรรษาก็เลยมายามบ้านจ้าพ่อลุง
โอ้เป็นตะมวนเนาะ
ม่วน
โดยเฉพาะปีนี้เพิ่นได้หมอลำเสียงสะกิดใจมันเล่นได้ล่ะ
อุ้ยหมอลำเสียงสะกิดใจบ่พ่อลุง
แมน ได้ยินบอกพระเอกซี่ธราทิพย์เสียงก็ดีหน้าตาก็หล่อพุ่นนี้
หนูก็ได้ยินแต่เพิ่นว่าก็อยากพ้อตัวจริงแล้วอยู่จ้า
เป็นยังไงไอ้ถาวร
โอ้ยพ่อลุงไอ้ถาวรนั่นเราออกจากโรงเรียนละตัวจ้าแต่ก็บ่ฮู้ดอกว่าตอนนี้เราไปไส
หนีออกจากโรงเรียน
แม่นจ้า
โอ้ยคือเป็นยังสั่นเนาะเอาบ่เป็นหยังดอกลูกหลาเอ้ยว่าแต่ตั้งใจเรียนเด้อ ขาดเหลืออีหยังกะจังมาบอกพ่อลุงเดี๋ยวพ่อลุงสิซอย
จ้าแต่ว่าพ่อลุงให้หนูถามแน่ถอนหนูก็สงสัยมาโดนแล้วหน้าเฮาก็อยู่ใกล้กันซ้ำนี่พ่อลุงพ่อสิฮู้บ่ว่าพ่อกับแม่หนูนั่นเพิ่นเป็นไผเนาะจ้า
โอ้ยคำพาอึดอัดเอา ฟังลูกสาวมาตันต่อ ลูกสิหูจักบ่พ่อกะปากบ่ได้มันอาไทยลั่นความ ลูกสิหูจักบ่พ่อกะปากบ่ได้มันอาไทยลั่นความ หากบ่ได้อยู่รวมแต่ความห่วงทวีหนักพ่อปันหลักหักพังพ่อแม่สั่งทั้งสองกรรม แม่เจ้าตายป่าซ้ำจากเว้นกรรมอีหยังนอ ได้แต่แค้นจอลอปานตำต่อพอยากหอง มันมาทอนอยู่วางสวง โอ้ยเป็นห่วงสองนางอายบอกว่าเป็นความในสิหาไม่เอามากาย ลูกจะได้เปิดนายพอสิเป็นฝ่ายคำสิทำให้แม่นสู่แนว โอ้ยลูกพ่อเอ้ย เอาละล่ะเอ้ยจักมือเดี๋ยวเจ้าก็สิฮู้เองดอกมืองานเดี๋ยวพ่อลุงสิบอกดอก
อีหลีได้จ้าพ่อลุง
อีหลีจ้า
พ่อลุงอย่าตัวหนูเด้ถ้าพ่อลุงตัวหนูนี่ขอให้พ่อลุงหำโป่งเด้อ
โอ้ย แต่บ่ตัวมันกระโปรงเยอะแล้วล่ะหำพ่อลุงนั่นน่ะโอ้ยตาหักเนาะแม่เนาะเด็กน้อยผู้นี้ เอามื้อนี้เดี๋ยวพ่อลุงสิหาไม่กายให้ความถ้ามันขวมไปบ่ได้ก็ขี้หลังพ่อลุงนี่ล่ะพ่อลุงบ่ว่าหยังดอก
ขี่หลังพร้อม
แม่น
อีหลีได้จ้า
อีหลีจ้า
ไปสัน
ไปเฮา ลุกขึ้นฟ้อนแก้หนาวน้ำกันเด้อแม่เด้อ ลงยานหัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา อาสาเบิ่งแยงลูกเต้า สวยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายกาสิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีหับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว ไปลูกหลาไป
ยากที่ตัวเป็นพระก็ได้ ฟังนิทานชาวบ้านประมาณเอามาเว้าสู่ พี่น้องเฮาเบิดหมู่หูได้ยินปินกำฟังลำเรื่องดอกคาแพง ฮอยปูนแดงเป็นสื่อเอิ้นประเมินกล่าวมาแถลงออกจากเสียงสองหากเป้าสาวที่นักลน ละครคนสมัยนี้คงมีปนเอาไว้อยู่ชาวลูกหลานเหมือดหมู่เอาเวทีเป็นโลกกวงอย่าทันทวงดอกว่าซ้ำเมื่อนี้เสร็จจากสันเขาน้ำบริโภคอาหารอาตมาหลวงตานั่งอยู่ศาลกุฏิหน่อย หัวใจลอยน้ำเรื่องแต่วันหวานบ่ทันผ่าน ในสมองคิดแล้วอ่านเทศอบรมนอผู้เฒ่า ย่านมาเว้าบ่มวนหู เด้นอนี่ บ้าซ่อมเหตุการณ์เมื่อวานนี้คนป่วยที่มาปัว คือมีแนวหมองมัวกับแม่ชีโดยแท้ พ่อแล่เห็นจนว่าตกใจสั่นจนว่าขันดอกไม้ขวมลงทิมเหียใส่ดิน ต้องสิสางให้สิ้นเห็นส่วนมนทินมีลาคินแนวใดจากใจของเจ้า โอ้แม่ขาวท่องไข่เอ้ยไปใส่น้องมือนี่ซ้ำบ่มีไทยเฮียนอื่น ให้คอยถามเบื้องเบื้องทางบ้านเกาหลังแน่นะ เอาไม่ยังบัดไม่ยังอีก ไอ้เจ้าจะมากวดไปไปยังอยู่นี่ เอาไม่ยังบัดเนี่ยไปเอาชุดหยังมาใส่บัด โอ้ย จะมันมึงเข้ากันเนาะมือกองนี่กระไร เอาแม่หยังบัดเนี่ย
อ้าวมันใกล้สิฮอดเทศกาลตรุษจีนแล้วนี่
ตุ๊ดจินจังได้บวชเป็นแม่ชีแม่ขาวเจ้าเป็นพ่อใช้สูตรขาวถือศีล
เว้ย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 บ่หูยังน่ะ เขาสีแก้ว
สีจังไหนผู้ใดสีให้เจ้า
สีเขาเองนี่แล้ว
โอ้ยจะไปหาเหตุหาถ้ำมันมาไม่นอนแม่แนวมันสิเป็นบ้าเป็นประสาทเด้
เอามาถือข้าฟ้าหยังกะล่าสีเองจะบวชก็บวชเองเว้ย
โอ้ย แม่ชีท้องขายอยู่ใส่ไปเอิญมาจากบาทเนี่ยไป
เอาเดี๋ยวเทศกาลตรุษจีน
ไม่ยังบาท
กัวแจกอั่งเปา
นี่มาอัวอัวกับไผ่
อั่งเปานี่เป็นภาษาจีนภาษาไทยก็มีแปลเป็นไทย
แปลว่าไง
ใส่ให้เนียนซองเปล่า
ไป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 เอิญแม่ชีท้องขายมาหาก่อน
ขาย หลูพวงเอิญ
ในหัวใจว่าสิทังปะทังต่อบ่พอไหว
นี่จะล่ำเบิดเดียงเว้ย
ท้องไข่เลียวไปพบแทบซบลงทางล่าง จนว่าทางขันดอกไม้ หลุดมือลงเหีย ความเก้อผ่องความเพียเมียเขาพามาลดน้ำคือน้ำต้องระวางสวง บอกกล้าถามบอกกล้าทวงได้โอกาสหลบหนี เสียงหลวงตาพาที คอยกุลีกูจอเคลื่อน แสนสิเพียนกะยุ่มกลุ่มอดคุ้มไว้บ่อยู่ ก้มหน้าหาหลวงปู่ด้วยอาการของผู้แพ้ ชูลี ก้ม กราบถวาย หลวงปู่ เอ๋ย